เครื่องเพชรเขาก็มีขายนะคะ อันนี้จะเป็นโซนดอกไม้นะคะ อ่ะวันนี้เราพอแค่นี้ ไปกันเลยจ่ายเงินค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hokkaido Story ตอนนี้ที่ฮอกไกโดนะคะหิมะตกเยอะแล้วค่ะ ตั้งแต่นี้ไปนะคะ ก็คิดว่าหิมะจะตกทุกวันแล้วก็ตกเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้บุ๋มจะพาทุกคนไปซื้อของในร้านค้าส่งมาตุนไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องออกบ้านบ่อยๆ ไปซื้อของนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าร้านค้าส่งที่นี่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่เรามาถึงข้างใน Costco แล้วนะคะ ของที่เขาขายข้างในก็จะขายเป็นแบบนี้ค่ะ แพ็คใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เพราะมันเป็นห้างค้าส่งนั่นเองนะคะ เวลาที่เราซื้อแพ็คใหญ่ๆแบบนี้ราคามันก็จะถูกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าให้ซื้อไปใช้คนเดียวก็ อาจจะ ปริมาณเยอะไปหน่อย แต่ถ้า คนที่มาแล้วก็ซื้อแล้วก็ แบ่งกันหารกันก็โอเคนะคะ อย่างเงี้ย พวกนี้จะเป็นพวกอาหารเสริม พวก supplement ต่างๆนะคะ นี่ เวย์โปรตีน ที่นี่ก็จะขายทั้งของญี่ปุ่นแล้วก็ของนำเข้านะคะ ทั้งแบรนด์ที่เป็นของแบรนด์ต่างชาตินำเข้ามา มาดูซิว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง วันนี้เราจะซื้ออะไรบ้าง นี่ค่ะ บูมาชอบซื้อขนมปังอันนี้ มันเป็น ขนมปัง whole grain นะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโล สองอันนี้น่าจะ แปดร้อยแปดสิบ เยนนะคะ นี่ แปดร้อยแปดสิบ เยน เฉลี่ยแล้วก็ อันละ สี่ร้อยสี่สิบ เยนเองนะคะ ที่นี่เขามีให้ชิมด้วย <laughs> สำหรับสินค้าที่ออกมาใหม่ คืออะไร อ๋อ ขนมปัง แล้วก็เขาใช้ไอ้นี่นะคะ เนี่ย เพสโต้ตัวนี้ค่ะ อร่อยไหมไหนดูสิ โซนนี้จะเป็นพวกข้าว ต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นพวก ข้าวโอ๊ต ฝั่งนี้จะเป็นข้าวนะคะ มีข้าวไทยขายด้วยนะคะ ยี่ห้ออะไรนะ หงทองหรือเปล่า ที่นี่ อืม นี่นี่นี่เจอแล้วค่ะ ข้าวไทย ข้าวบัวใหญ่นะคะอันนี้ ราคาเท่าไหร่ ข้าวไทย มาดูราคาข้าวไทยในญี่ปุ่นกันนะคะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวบัวใหญ่ ข้าวตราบัวใหญ่ ข้าวหอมมะลิ ห้ากิโล หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปดเยน ก็ห้ากิโลประมาณเท่าไหร่ หกร้อย หกร้อยบาทนะคะ ประมาณนะคะ ประมาณ อันนี้เป็นข้าวเหนียวญี่ปุ่นค่ะ อันนี้เป็นเนยถั่วนะคะ นี่ เขาก็จะขายแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลย เกือบสามกิโลนะคะ อันนี้ สองพัน เยน สองพันสามสิบแปด เยน ก็ประมาณหกร้อยบาท นี่ค่ะ อันนี้นูเทลล่า ค่ะ อันนี้เป็นคีนัวนะคะ เป็นออร์แกนิกคีนัวด้วย สองกิโล สองจุดศูนย์สี่ กิโล ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เยน ก็ประมาณ สามร้อย กว่าบาทก็ถูกนะคะนี่ อันนี้ผมซื้อประจำค่ะ แต่ที่บ้านยังมีอยู่วันนี้เราก็จะยังไม่ซื้อ อันนี้เป็นซุปมิโซะสำเร็จรูปนะคะ แค่เอาไปเติมน้ำ ก็ทานได้แล้ว อันนี้ ถัดมาก็จะเป็นพวกนม อันนี้จะอยู่ในตู้แช่เย็นนะคะ นมน้ำผลไม้พวกนี้นะคะ มาโซนนี้จะเป็นพวกชีส เนยพวกนี้นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปนะคะ ที่เราเอาไปอุ่นเองพวกพิซซ่งพิซซ่าอะไรพวกนี้ นี้ค่ะเนี่ยบุ๋มชอบมากเลย มันเป็นไส้กรอกของแคนาดานะคะ นี่ แบบนี้นะคะ มันจะมีรสชาติที่หวานหวานบุ๋มเอาไปตากแล้วก็ทำเป็นกุนเชียงค่ะนี่ อร่อยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นขนมปังที่เขาทำเกือบสุกมาแล้วนะคะ ก็คืออบมาแล้ว แล้วก็เวลาที่เราจะเอาไปกินก็ให้เราเอาไปอบอีกนิดหน่อยนะคะ นี่ นี่นะคะ เขาขายเป็นอย่างนี้เลยค่ะ มีทั้งหมดหกอันนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ดูราคากันค่ะ หกร้อยเก้าสิบแปด เยนค่ะ ใหญ่มาก ไม่ต้องไปทำเองเลยค่ะ เนี่ยขนมปัง ก็คิดว่าทำเองน่าจะ น่าจะแพงกว่าที่ซื้อนะคะเนี่ย แล้วก็สามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซได้ด้วยนะคะ อันนี้เก็บไว้ได้นานด้วย นี่มาดูนี่ค่ะ ดูโดนัทค่ะ โดนัท มีกี่ชิ้นเอ่ย สิบสอง ชิ้นราคา เก้าร้อยเก้าสิบแปด เยนแบบใหญ่มาก อันนี้ก็เหมาะกับการที่เราจะซื้อไปปาร์ตี้กันอะไรแบบนี้นะคะนี่ มาดูค่ะ มาดูขนมปังอันนี้นะคะ นี่ ขนมปังที่ใช้ทำเบอร์เกอร์นะคะ มีทั้งหมดอยู่ หก ชิ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เยน ส่วนขนมปังที่ใช้ทำเบอร์เกอร์แบบกลมๆแบบนี้ นี่นะคะ มีอยู่ สาม ชิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เยน พวกขนมปังนี่เขาบอกว่าถูกมากเลยค่ะ ตกใจนึกว่ารถหาย <laughs> เป็นว่าแอนเอาไปขนน้ำมาดูค่ะ น้ำนี่ถูกมากๆเลยเท่าไหร่นะข้างล่าง มีกี่อันนะ สามสิบห้า อันเหรอ อ่า สี่สิบ ขวดนะคะ น้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร สี่สิบ ขวด แปดร้อย กว่าเยน มา เดี๋ยวเรามาดูของสดกันบ้างนะคะ แบบนี้เวลาที่มีปาร์ตี้กันนะคะ ก็ไม่ต้องไปทำเลยค่ะเนี่ย ราคาถูกด้วย นี่นะคะ ถาดทั้งหมดนี่ก็ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน อันนี้นะคะ พิซซ่าขนาด สิบหก นิ้วค่ะ รู้สึกว่าเขาจะปรับปรุง shelf ใหม่นะคะเนี่ย shelf ที่วางของนี่รู้สึกว่าจะวางได้ใหญ่ขึ้นนะคะ เยอะขึ้น เมื่อก่อนมันจะเป็น shelf เล็กๆ โอเค รถเราไปไหนแล้ว ดูนะคะ ของก็จะแบบว่า ไซส์ big big ทั้งนั้นค่ะ ไม่มีขายเป็นแพ็คเล็กๆนะคะ ก็เน้นขายส่งเนาะ ดูค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามหามะม่วงกัน อ่ะ อันนี้เป็นส้มโอเม็กซิโกนะคะ อุ้ยดูทุกคน ทับทิม ทับทิมอันนี้นะคะ เนื้อข้างในมันจะสวยมากเลยค่ะ หนึ่งกล่องนะคะ สามจุดหก กิโล สองพันหกร้อยเก้าสิบแปด เยนค่ะอันนี้ อืม อืม น่ากินมากอันเนี้ย ข้างในเป็นสีแดงแบบแดงสดเลยนะคะ อันนี้ บุ๋มเคยซื้อไปอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะคะ ซึ่งจะเป็นขายพวกผลไม้ที่ต้องแช่เย็นที่ต้องอยู่ในห้องเย็นนะคะ มา มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เข้ามาข้างในนะคะ มันจะหนาวมาก มันเป็นคล้ายๆห้องเย็นนะคะ เนี่ยก็จะขายพวกผักแบบนี้นะคะ ไซส์ใหญ่ๆ ทุกทีที่นี่มีผักชีขายด้วยนะคะ แต่วันนี้ไม่มี ราสเบอร์รี่ องุ่น มาตรงนี้นะคะนำเสนอมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นมัฟฟินนะคะ มีหลายรสนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกอยู่ประมาณสี่รสนะคะ ก็ จะเป็นกล้วยช็อกโกแลตบลูเบอร์รี่ แล้วก็ฟักทองนะคะ นี่นะคะดูไซส์มันนะคะ ใหญ่มากๆค่ะ อันนี้เขาขายอยู่ที่สองแพ็คนะคะ ราคาสองแพ็ค แปดร้อยเก้าสิบเก้าเยนนะคะ คือค่าลดได้นะคะ ก็คืออย่างสมมุติว่าเราจะเอาช็อกโกแลตแล้วก็ฟักทองอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ สองแพ็คแบบนี้นะคะ สองแพ็คแบบนี้ แปดร้อยเก้าสิบเก้าเยนค่ะ ก็คือประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ แบบใหญ่มากค่ะ ไซส์ คือ ชิ้นหนึ่งนี่ใหญ่กว่ากำปั้นบุ๋มอีกนะคะ ดูค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกขนมปังนะคะ โดยเฉพาะขนมปังค่ะ ถูกมากๆ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูนะคะ นี่ นี่ คนนี้ซื้อตั้งสองถุงนะคะ ดูนี่ค่ะ นี่นะคะ ขนมปังนะคะ มีอยู่สามสิบหกชิ้นนะคะ ราคาสี่ร้อยห้าสิบแปดเยน แล้วดูค่ะ นี่นะคะ นี่ แต่ละคนที่มานะคะ บุ๋มเห็น ซื้อเกือบทุกคนนะคะ ที่มาซื้อของในนี้นะคะ เรามาดูเค้กค่ะ โคตรถูกเลยค่ะ เค้กนี้นะคะ ใหญ่มากๆ อันนี้ใหญ่จริงๆนะคะ ใหญ่แบบ เท่ากระดาษ เอ สี่ สองหน้าเลยค่ะนี่ ราคานะคะ สองพันสามร้อยแปดสิบ เยน ก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทเนาะ ใหญ่โคตรๆค่ะ อันนี้เป็น ช่วงคริสต์มาสเนาะ เขาจะเป็นลายคริสต์มาสแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นเค้กวันเกิดนะคะ โอทันโจบิโอเมเดโต สองชิ้นนี่ค่ะ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแปดสิบ เยนค่ะ ก็คือประมาณสองร้อยบาทนะคะ ผมว่าพวกขนมปังนี่คุ้มมากๆค่ะ มันถูกมากๆ ถูกกว่าทำเองแน่นอนค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบบางอย่างนี้แค่ แค่ค่าวัตถุดิบก็น่าจะเกินราคาที่เราซื้อแล้วนะคะ เยอะมากๆค่ะ นี่ อืม นี่อย่างคนนี้ค่ะ อย่างบ้านนี้เหมาขนมปังไปแบบนี้เลยนะคะ น่าจะเอาไปขายอะไรแบบนี้ รถเราอยู่ไหน อยากได้มะม่วงอ่ะ ไม่มีอ่ะ อันนี้หมากอะไร อ่า มะเขือเทศดำค่ะ นะ อันนี้จะเป็นโซนเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีก อีกล็อกหนึ่งนะคะ ที่เป็นแอลกอฮอล์พวกเบียร์ พวกเหล้าญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าแถวเนี้ยจะเป็นไวน์นะคะ อันนี้ก็ถูกๆก็มีนะคะ ขวดละสามร้อย สามร้อยกว่าบาทนะคะ เนี่ย อันนี้ค่ะ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าสิบแปดเยน อันนี้ก็หนึ่งพันเก้าสิบแปดเยนเหมือนกัน อันนี้ค่ะ คือขวดมันน่ารักมากเนี่ยนะคะ จะมีซิปแบบนี้เนี่ย เวลานี้ก็เปิด เปิด เปิด เปิดมานะคะ รูดซิปลงมา อันนี้จะเป็นแชมเปญนะคะ ราคาก็ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เยน เนี่ย โซนแถวๆนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแชมเปญนอกจากอาหารเสื้อผ้าแล้วก็มีพวกเฟอร์นิเจอร์ เครื่องออกกำลังกายนะคะ ก็คือมีครบหมดทุกอย่างนะคะ มาที่นี่ โซนนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้าแล้วนะคะ อืม นี่เสื้อกันหนาวเด็กน้อยค่ะ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เยน สีสันน่ารักมากเนาะ เด็กๆต้องสดใสสดใส อันนี้เป็นน้ำแร่ที่คนไทยน่าจะรู้จักกันดีนะคะ อันนี้แพ็คสามชิ้นแบบนี้นะคะ ราคาประมาณ ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ ที่ห้าง Costco นะคะ เขาจะใช้ระบบสมาชิกนะคะ ก็คือต้องสมัครสมาชิกก่อนถึงจะสามารถมาซื้อของที่นี่ได้นะคะ เพราะตอนที่เราจ่ายเงินก็จะต้องโชว์บัตรให้เขาดูนะคะ แม้แต่ตอนเข้ามานะคะ ก็จะต้องโชว์บัตรให้เขาดูก่อนนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์เข้ามาเลือกซื้อของที่นี่ได้นะคะ ราคาสมาชิกเขาก็มีหลาย มีหลายราคานะคะ มีหลายแพ็กเกจให้เลือกนะคะ เบสิกที่สุดก็ประมาณ ห้าพัน เยนนะคะ ประมาณปีละ ห้าพัน เยน วันนี้หลักๆเลยก็ซื้อน้ำนะคะ ของอย่างอื่นเราก็เพิ่งมาซื้อไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ วันนี้เลยไม่ได้อะไรเลย มีแต่น้ำ สับปะรด แล้วก็แชมเปญแล้วก็ไวน์นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นกางเกง ตอนนี้เรากำลังเข้าแถวรอจ่ายเงินอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่สมัครบัตรเครดิตนะคะ ที่สามารถนำมาใช้ซื้อของที่นี่ได้ แล้วก็จะได้สะสม point ไปด้วยนะคะ ที่นี่นะคะ เขายังมี food court ให้บริการด้วยนะคะ นี่ ก็จะมีโต๊ะให้นั่งนะคะ แล้วก็ของที่นี่นะคะ ก็จะขายถูกมากๆเลยค่ะ ก่อนออกไปนะคะ เขาจะต้องเช็คบิลแล้วก็ตรวจสอบของก่อนนะคะ ไงอาริกาโตไซมัส นี่นะคะ ทั้งหมดที่เราซื้อวันนี้ ของเบาๆทั้งนั้นค่ะ
น้ำเพื่อสุขภาพ
น้ำเพื่อสุขภาพว่างั้น น้ำแร่นะคะ ที่เราซื้อเนี่ยน้ำแร่ค่ะ
กินแล้วเมื่อยแอแน่เลย
น้ำ น้ำแร่ที่ญี่ปุ่นถูกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับห้างค้าส่งที่มีชื่อว่า Costco ในซัปโปโร ก็วันนี้เราซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว ก่อนกลับวันนี้ฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Hokkaido Story ของบุ๋มด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ น้ำร่วง ไม่แตกอ่ะ เบาๆสิ ทำดีๆดิ อ่ะดันมา
ฟ้าแหละใส่
เดี๋ยวล่วงไปข้างหน้าอีกนะ